ความนุ่มนะคะนี่ นุ่มเบาเด้ง นะคะ เรามาดูไส้ด้านในกัน นะคะ ความนุ่มความ ฟูของเนื้อขนมปังนะคะ ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะ ต้องใส่นมลงในอ่างผสมค่ะ จากนั้นนะคะน้ำตาลทรายค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ ยีสต์ค่ะ คนให้ยีสต์ละลายค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครไม่มั่นใจว่ายีสต์ทำงานดีหรือเปล่านะคะ รอให้ยีสต์ขึ้นฟูเล็กน้อยก่อนก็ได้นะคะ แต่เปิ้ลมั่นใจว่ายีสต์เปิ้ลไม่มีปัญหานะคะ เปิ้ลจะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ไข่ไก่ตุรกีเปลือกสีขาวนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ ใครชอบนุ่มๆมากๆ ผสมแป้งอเนกประสงค์หรือผสมแป้งเค้กลงไปได้เล็กน้อยนะคะ โดยตัดแป้งทำขนมปังออกนะคะ เกลือค่ะ คนให้หมดผงแป้งค่ะ แป้งแฉะนะคะ ใครนวดมือใช้วิธีฟาดเอานะคะ ฟาดสลับนวดนะคะ จะหายแฉะไว เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะคะ ใส่เนยค่ะ เนยเย็นแต่นิ่มนะคะ นี่นะนิ่ม กดเขาปาดเข้าไปง่ายนะคะ เมื่อใส่เนยไปแล้วแป้งจะแฉะขึ้นเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะคะ นะ นวดจนเนยซึมเข้าไปค่ะ ให้นวดจนเนยซึมเข้าไปดีนะคะ แล้วก็แป้งเนียนดีนะคะ สูตรนี้นะคะไม่จำเป็นจะต้องฟิล์มแต่แป้งจะต้องเนียนนะคะ ใครนวดเครื่องนวดจนฟิล์มได้เลยค่ะ ใครนวดมือ นะคะ ถ้าแป้งแฉะมาก ไม่ชอบนวดแป้งแฉะไม่ได้ เติมแป้งได้เล็กน้อยนะคะ ไม่เกินสามช้อนโต๊ะนะคะ มากกว่านี้เดี๋ยวสูตรจะเพี้ยนนะคะ นะ ใช้วิธีฟาดเอานะคะ ฟาดสลับนวดจนขึ้นฟิล์มนะคะ สำหรับคนที่นวดมือนะคะ สำหรับใครที่นวดไม้แบบเปิ้ลนะคะ เปิ้ลคนแบบนี้นะคะ คนแล้วก็กระทุ้งกระทุ้งนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาทีค่ะ นวดจนเขาเนียนแล้วก็ดูร่อนดีแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีกว่าๆ ไม่ได้จับเวลา นะเนี่ยเขาร่อนออกจากไม้ เดี๋ยวจะพักแป้งเลยนะคะ นี่นะคะแป้งเขาเนียนแล้วก็นี่ ไม่ขาดหล่นร่วงแผลนะคะ แบบนี้แปลว่าใช้ได้นะคะ เทน้ำมันนะคะ เล็กน้อยนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาก็พอ นะคะ ทาให้ทั่วแล้วก็ทาที่โดเนี่ยก็ติดมือเล็กน้อย ลวกแป้งให้เป็นก้อนนะคะ แล้วพักแป้งค่ะ ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงเก้าสิบ นาทีค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้ว นะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาออกมาขึ้นรูปกันนะคะ แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ ใช้แป้งนวลนะคะ ทาที่มือนะคะ แล้วก็โรยเล็กน้อยอย่าเยอะ อย่าเยอะ ไล่ลมนะคะ เดี๋ยวเราจะชั่งแป้งนะคะ กดไล่ลมให้เรียบร้อยนะคะ ก้อนละเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะ หกก้อน ใครจะแบ่งก้อนเล็กกว่าเปิ้ลก็ได้นะคะ แบ่งเป็นแปด ถ้าใครจะแบ่งก้อนเล็กก้อนนะคะ จากนั้นนะคะ ครึ่งกลมค่ะ เมื่อคลึงกลมเสร็จแล้วนะคะ คลุมผ้านะคะ พักเอาไว้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ให้กลูเตนคลายตัวค่ะ ระหว่างที่พักแป้งนะคะ เราจะมาทำไส้กันนะคะ เปิ้ลใช้ทูน่านะคะ ใครใช้กระป๋องเล็กสองกระป๋อง ใครใช้กระป๋องใหญ่หนึ่งกระป๋องนะคะ นะ ใครจะใช้ในน้ำแร่ในน้ำมันได้หมดนะคะ เปิ้ลใช้ในน้ำมันนะคะ เพราะเปิ้ลไม่ชอบในน้ำแร่นะคะ เนื้อเขาจะค่อนข้างแข็ง มายองเนสนะคะ เปิ้ลใช้มายองเนสสามซองนะคะ นะ ก็หนึ่งซองประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ รวมเป็นสามช้อนโต๊ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ นะ ใครชอบมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยนะคะ ชิมก่อนนะคะ แล้วก็เปิ้ลจะแบ่งครึ่งหนึ่ง ใส่มะนาวแล้วก็พริกขี้หนูสับ เป็น เป็นยำทูน่านะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำตำหนิเอาไว้ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันนะคะ หยิบมาหนึ่งก้อน โรยแป้งนวลนิดเดียวนะคะนิดเดียวไม่เยอะนะไม่โรยเยอะ จากนั้นรีดค่ะให้เป็นวงกลม เปิ้ลทำก้อนใหญ่นิดนึงนะคะ ทำแบบของญี่ปุ่นหรือของญี่ปุ่นเขาก็ก้อนค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน ใครอยากได้ก้อนเล็กกว่าเปิ้ลก็ทำได้นะคะจากนั้นนะคะตักไส้ที่เราทำแบ่งเอาไว้นะคะมาไว้ตรงกลาง จับพับให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ แบบนี้นะคะ จีบขึ้นมาเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยให้แน่นดี แบบนี้นะคะ บีบให้แน่นทุกมุมนะคะไส้จะได้ไม่แตกไม่ทะลักนะคะ ตบค่ะ ตบตะเข็บให้แนบไปแล้ว แสกขึ้นมาจะได้แบบนี้นะคะนำไปวางเรียงไว้บนถาดอบค่ะ มันขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะทั้งหกก้อนนะคะจากนั้นนะคะนำไปพักให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ เมื่อแป้งขึ้นดีแล้วนะคะเปิ้ลจะทาหน้าด้วยไข่หนึ่งฟองนะคะผสมกับนมหนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันค่ะจากนั้นนะคะทาบางๆให้ทั่วค่ะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยนะคะแต่ว่าเปิ้ลทำเป็นยำทูน่านะคะสามก้อนเปิ้ลจะทำตำหนิด้วยการโรยงาเล็กๆด้านบนค่ะ จะได้รู้ว่าก้อนไหนเป็นยำทูน่าก้อนไหนเป็น ไส้ธรรมดานะคะโอเคจากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาด้วยเนยละลายด้านบนนะคะให้เงาสวยทาบางๆ ใครจะไม่ทาก็ได้นะคะถ้าทาก็จะเงาสวย เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะแล้วเรามาดูเนื้อด้านในกันค่ะ นะคะเรามาดูไส้ด้านในกัน นะคะความนุ่มความ ฟูของเนื้อขนมปังนะคะ นะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ